Hi, student grade two. Today I would like to teach you about I like fruits. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ครูโบก็จะมาสอนเกี่ยวกับผลไม้อีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับประโยคถามตอบอย่างง่าย ๆนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูประโยคแรกกันค่ะอ่าคุณครูจะให้รูปแอปเปิลมาหนึ่งรูปนะคะอ่ะอ่านตามประโยค วันนี้ครูนะคะอ่านตามนะคะ Repeat after me. What fruit do you like? Again, please. What fruit do you like? อ่าคุณชอบผลไม้อะไรนะคะ ถ้าในกรณีที่ไม่มีรูปขึ้นให้นะคะ นักเรียนชอบผลไม้อะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่า I like จุดจุดจุดเป็นชื่อผลไม้ที่นักเรียนชอบนะคะ แต่ในที่นี้คุณครูนำรูปแอปเปิลมาให้นะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนชอบแอปเปิลนักเรียนก็ตอบว่า I like apple. Again, please. I like apple. ฉันชอบแอปเปิลถ้านักเรียนไม่ชอบนะคะ ก็ตอบว่า I don't like apple. I don't like apple. อ่าฉันไม่ชอบแอปเปิลนั่นเองนะคะ โดยคุณครูจะมีเครื่องหมายกำกับให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือ ถูกและผิดนั่นเองนะคะ ถ้าถูกก็คือชอบ ถ้าไม่เอ่อถ้าเป็นเครื่องหมายผิดก็คือไม่ชอบนั่นเองนะคะอ่ะไปดูประโยคถัดไปค่ะ What fruit do you like? Again, please. What fruit do you like? อ่าถ้าเราชอบแตงโม เราก็ตอบว่า I like watermelon. I like watermelon. อ่าประโยคต่อไปค่ะ What fruit do you like? ประโยคนี้ถามเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะถ้าเราชอบ ถ้าเราชอบมะพร้าวนะคะ เราก็ตอบว่า I like coconut. Again, please. I like coconut. อ่าต่อไปค่ะ ได้รูป mangoes มานะคะ ก็คือมะม่วงนั่นเองนะคะ อ่านประโยคคำถามก่อนนะคะ What fruit do you like? What fruit do you like? อ่า คุณชอบไหม เราก็ตอบว่าอ่ะถ้าสมมุติมะม่วงนี้เราไม่ชอบนะคะ เราก็ตอบว่า I don't like mango. One more time. I don't like mango. ฉันไม่ชอบมะม่วงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปอ่า What fruit do you like? ถ้าไม่ชอบกล้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็น I don't like banana. I don't like banana. ฉันไม่ชอบกล้วยนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปค่ะอ่าทุเรียนนะคะ What fruit do you like? ถ้าคุณครูชอบทุเรียนมากนะคะ คุณครูก็บอกว่า I like durian. Again, please. I like durian. อ่าต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปอ่าส้มนะคะ What fruit do you like? ถ้าคุณครูไม่ชอบส้มนะคะ คุณครูก็จะตอบว่า I don't like orange. I don't like orange. อ่าต่อไปค่ะ strawberry นะคะ ถ้าชอบ strawberry เราจะตอบว่าอะไรคะอ่ะอ่านประโยคคำถามกันก่อนนะคะ What fruit do you like? ถ้าเป็น strawberry เป็นถ้าคุณครูชอบนะคะ คุณครูตอบว่า I like strawberry. I like strawberry นะคะ ต่อไปค่ะอ่าชมพู่นะคะคำศัพท์สัปดาห์ที่แล้วคุณครูไม่ได้สอนไป ชมพู่ภาษาอังกฤษคือ rose apple นะคะ rose apple ถามเลยค่ะ What fruit do you like? What fruit do you like? อ่าคุณครูก็ตอบว่า ถ้าคุณครูไม่ชอบคุณครูก็ตอบว่า I don't like rose apple. Again, please. I don't like rose apple. One more time. I don't like rose apple. อ่า ฉันไม่ชอบชมพู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะไปคำสุดท้ายนะคะ What fruit do you like? อ่า ให้คำศัพท์ใหม่มาเช่นกันนะคะ ก็คือคำว่ามังคุดนั่นเอง ภาษาอังกฤษคือ mangosteen นะคะ mangosteen อ่ะ ถ้าคุณครูชอบนะคะ คุณครูก็ตอบว่า I like mangosteen. One more time. I like mangosteen. อ่ะ ทีนี้ไปดูใบงานที่คุณครูให้กันเลยค่ะ ใบงานที่คุณครูให้นะคะอ่าคุณครูก็จะให้รูปผลไม้ต่างๆมาแต่ละข้อนะคะ ให้นักเรียนตอบว่าชอบและไม่ชอบนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถดูได้จากเครื่องหมายถูกและผิดนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อแรกนะคะ เป็นรูปเงาะนะคะ เป็นเครื่องหมายถูก ดังนั้นก็ต้องตอบว่า I like rambutan นะคะ มา มาดูข้อสองนะคะ เป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ ให้เราตอบว่าไม่ชอบนะคะ ก็คือ I don't like watermelon อ่า นี่ข้อ สาม กล้วยนะคะ เป็นเครื่องหมายถูกก็ต้องเป็น I like banana.
ถ้าเป็นข้อ สี่ ไม่ชอบนะคะ กากบาทก็ I don't like rose apple นะคะอ่าส่วนข้อที่เหลือนักเรียนก็ไปตอบกันมานะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ See you later. Goodbye.